สวัสดีครับพบป๋องนครลำปางเช่นเคยวันนี้ผมก็จะพาไปเช็คตรวจสภาพอากาศของวันนี้นั่นเองครับเพราะว่ากรมอุตุเตือนฝนถล่มต่อเนื่อง31จังหวัดโดนเต็มๆกทม.ไม่รอดระวังอันตรายน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากทะเลมีคลื่นสูงนั่นเองครับก่อนไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ 4 มิถุนายน 2567 กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนด้วยลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกที่สะสมนั่นเองครับซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มรวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยนั่นเองครับสำหรับคลื่นลม บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยก็มีกำลังปานกลางโดย มีที่บริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยนั่นเองครับ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 06.00 น.วันนี้ถึงเวลา 06.00 น.ของวันพรุ่งนี้ก็มีดังนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองมากหน่อย60% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายกำแพงเพชรและตากอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง30% ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมและมุกดาหารอุณหภูมิต่ำสุด 24-27 อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง40% ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด 26-27 อุณหภูมิสูงสุด 23-34 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรีต้องขออภัยนะครับ ภาคตะวันออกนะครับ ภาคตะวันออกนะครับ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-29 องศา อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตร มาดูภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศา อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศา ตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดพังงาลงไป ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 1-2 เมตรนั่นเองครับมาดูกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 27-28 อุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับ นี่ก็คือพยากรณ์อากาศสำหรับประจำวันนี้นั่นเองครับ ใครจะเดินทางไปทางไหนก็เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง